อามานะคะ น้องนิวค่ะ รีวิวชีวิตวัย สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็บอกว่ามีหลายเรื่องที่อยากทำนะคะ กับน้องเตตะวัน
ว้าว
อ่าน้องเตเตตะวันเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนซีของเขาเขาบอกอุ้ยคนนี้เขาแบบว่าพร้อมจริงๆ จะทำตามความฝันนะคะ
อืม
ด้วยกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ผมว่าอันอาจจะมองได้หลาย ๆ มุมครับ ก็คือผู้ชายถ้าเกิดสมมติยิ่งอายุเยอะก็จะยิ่งเขาเรียกว่าแบบนิ่งขึ้น mature ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มแบบฐานะเขาเรียกว่าการงานเริ่มมั่นคง เริ่มแบบมีความนิ่งขึ้นในหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบบเป็นที่แบบเป็นที่ต้องการของหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าบางทีแบบไม่แน่ใจคือแบบอะไรว่าบางทีเขาแบบ มุมผมผมมองว่าแบบเออคนที่แบบโตแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีความนิ่งมีความแบบมั่นคงอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะแบบที่เป็นแบบเขาเรียกว่าน่ารักเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ขนาดนั้นครับ แต่ก็ก็โอเคแหละหมายถึงว่า ก็อย่างที่บอกคือคือเราก็อ่าจากที่แบบเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยนิ่งอะไรเงี้ยก็นิ่งมากขึ้นครับอืมก็นิ่งมากขึ้นก็อาจจะทำให้แบบคนสนใจมากขึ้นหรือเปล่าเพราะแต่ก่อนไม่นิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเออไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นยังไงครับรู้สึกว่าก็แบบทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็แบบตั้งใจทำงานเลยครับนี่ครับก็เนี้ยนี่เป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่ครับผม
นี่คือ
ก็ โอ้ยเขาแบบฮอตมากเลยนะเขาฟิตมาก
เฮ้ย เฮ้ยไม่พูดเองพูด
อันอันนี้
พูดเองแล้วลำบาก
คือคือคือพูดเองอ่ะ คือแบบเกือบพูดมาแล้วแต่ผมเดินมาพอดี <laughs> ยาวยาวยาว ไม่แต่เอาจริงๆ พี่นิวฮอตมากเลยครับผมวัยสามสิบเอ็ดแต่ว่าแจ่มมากก็คือแบบถ้าถอดเสื้อมาซิกแพคแบบแน่นมาก
เฮ้ย เฮ้ยน้อง
เพราะเราอะเล่นฟิตเนสด้วยกัน
เฮ้ย
เทรนเนอร์คนเดียวกันเอ้ยโปรแกรมเดียวกันเวลาเดียวกัน
เฮ้ย เออ
เจอกันเดี๋ยวในฟิตเนสจริง
เกินไป
ๆ
เออเกินไปเออเออเออเนี่ยก็ให้น้องขายดีกว่าอย่าอย่าขายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆไม่มีอะไรผมว่าถ้าเกิดอยากจะให้ฝากใช่ไหมครับช่วงอายุสามสิบเอ็ดผมรู้สึกว่าก็ เอ่อเรื่องของการทำความดีดีกว่าหมายถึงว่าทุกคนเนาะก็แบบทุกยุคแหละมันคือแบบถ้าเราคิดดีทำดีอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีแต่แบบคนดีๆเข้ามารอบตัวเราแล้วก็ทำดีไปยังไงคนก็แบบรู้สึกดีกับเราอะไรเงี้ยคิดว่าคงจะแบบมีน้อยคนที่แบบจะหวังร้ายกับเราหรือว่าคนที่หวังร้ายพอเราทำดีด้วยเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกดีกับเราแล้วเขาอาจจะกลับมาเป็นคนดีกับเราเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เรื่องนี้ก็ฝากทุกคนไว้ก็อีกอย่างหนึ่งครับก็อยากให้ทุกคนนะครับว่าช่วงนี้แบบกำลังเทรนด์กำลังมาเลยคือก็คือเหมือนแบบ health care ก็คือการดูแลตัวเองครับก็คือหลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของกินเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆผมฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายก็สำคัญนะครับก็อยากให้ทุกทุกคนนะครับผมถ้าเกิดสมมติมีเวลาว่างหรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบหาเวลาไปแบบเออไม่ว่าจะแบบเดินลู่วิ่งวิ่งจริงๆก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบออกกำลังกายแบบยืดยืดเส้นแบบเขาเรียกว่าแบบมีเวลาสัก สิบถึงสิบห้านาทีเนี่ยยืดหน่อยก็ดีเพราะในวัยนี้เขาถือว่าแบบมีมีทุกอย่างค่อนข้างค่อนข้างพร้อมแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าเป็นเรื่องการตามหาความฝันมากกว่าหมายถึงว่า เอ่อทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็สิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะทำอะไรเงี้ยก็เอ่อก็พยายามคุยกันตลอดว่าแบบเออเพื่อนอยากทำอะไร อยากจะแบบไปมุมไหนอีกไหมหรือทำอะไรอะไรเงี้ยคือเราถ้าช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันอะไรเงี้ยครับก็อ่ามีสิ่งที่จริงสิ่งที่อยากทำจริงๆก็มีมีด้วยทำด้วยกันเรื่อยๆครับแล้วก็แบบมีคุยกันอยู่เรื่อยๆว่าอยากจะทำอะไรกันหรือหรืออะไรเงี้ยแบบจริงๆมันยังมีหลายบทบาทหรือว่าหลายหน้าที่ที่แบบเรายังไม่เคยได้ทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆนิวมองว่าอย่างเตเขาเหมือนแบบอย่างที่บอกครับมีมีพร้อมค่อนข้างจะครบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าอาจจะเหลือแค่ว่าตัวเองพอมีโอกาสปุ๊บได้ตามหาความฝันอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะดีกับเขาอะไรเงี้ยครับทำให้แบบเอ่อฟื้นฟูจิตใจเลยเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบค่อนข้างจะเครียดกับงานที่แบบทำทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็หาอะไรที่มันทำได้แบบที่อยากทำดีกว่า
อื
นะคะ ก็เป็นหนุ่มหล่ออีกคนนึงที่แบบมีงานเยอะจริงๆ
ม จริง เยอะมากค่ะ
ค่ะ